สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้ย่าหนิงพามาขึ้นเขานะคะ พามาชมบรรยากาศที่เขานะคะ ที่บนเขานะคะ ตอนนี้ก็ไปต่อน้ำด้วยนะคะ ไปดูน้ำไหลลงมาด้วยนะคะ ว่าน้ำเราทำไมถึงขัดข้องไม่มานะคะ เราก็ไปดูน้ำกันนะคะ ตอนนี้นี่นะคะ ดูน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ว่าน้ำก็ไหลปกติแล้วนะคะ มันขัดข้องอยู่ที่น้ำดันลงมาไม่ทันนะคะ เพราะว่าร่องนี้มันลงเขานี่ค่ะ มันขึ้นเขาลงเขา มันก็เลยไม่สะดวกนะคะ มันขัดข้องอยู่ที่อะไรตันรูมันด้วย นี่เดินตามเลาะริมผาไปนะคะ โอ้ย บนมนป่ามนดงไปนี่แหละค่อย เสียงน้ำไหลแล้วอ๋อฟังเสียงน้ำ นี่น้ำมาแรงแล้วนะคะ โอ้มาแรงแล้ว เสียงจกๆล่ะ โอ้ย จะล้มแล้วนี่นะ ทางนะ โอ้ย เลียบไปตามพื้นเขาอุ้ยนะคะ โอ้ยนู่น สนิมกับเจ้าดอกเห็ดกับเจ้าแวะไม่รู้ไปไหนหมด ไม่รู้เขาไปไหนกันหมดแล้ว สุนัขเรา เราก็ไม่กลัวหลงนะคะ เราก็จะตามสายน้ำไปนะคะ ถ้าไม่ตามสายน้ำไปนะคะ หลงป่าแน่เลยนะคะ นี่นะคะ ตามสายน้ำไป ตามสายยางนี้นะคะ ไปสายน้ำนี้ไปนะคะนู่นว่าสายน้ำนี้จะไปลงที่ไร่นะคะ ลงที่สวนยางนะคะโอ้ยเราก็ตามไป หมาสนิมกับเจ้าแวะกับเจ้าดอกเห็ดก็ไปแล้วไม่รู้ไปไหน ไปหาเซาะหาหนูแล้วนะคะ ส่วนย่านะคะ ก็เดินกลับคนเดียวนะคะอ้อที่นี่ก็จะเป็นถ้ำนี่นะคะ เป็นถ้ำพอที่หลบฝนได้นะนี่ ถ้าฝนมาหลบได้นะถ้ำนี้ เออก็น่าอยู่นะ นี่ แถวเรานะคะ มันจะมีถ้ำเล็กๆน้อยๆเยอะอยู่นะคะ เยอะมากนะคะ ที่พอจะหลบฝนได้นี่ ตรงนี้เป็นป่าไม้โกะนะคะ ป่าไม้ไร่ไม้โกะนะคะ ตรงนู้นโอ้คือผาน้อยนู่นเนาะผาน้อยนู่น โอ้ใช่เลยข้างในคือผาน้อย แต่เราไม่ออกไปจากสายยางนี้นะ เพราะว่าเราจะตาม เดินตาม สายยางน้ำไป เรากลัวหลง เรามาคนเดียวด้วย เราก็กลัวหลง เรามาขอโชคขอลาภนะคะ ได้ดังสมใจแล้ว ก็เดินกลับ นี่ ตามสายน้ำนี่แหละไป น้ำไหลแรงแล้วตอนนี้เสียงน้ำไหลโจกๆเลย เรามาต่อน้ำไปจาก ภูเขานะคะ ใช้อยู่ใช้กิน ใช้การเกษตร น้ำกินก็ได้นะคะ กินก็ได้ อาบก็ได้ ใช้ก็ได้ ออกตามหลืบหินนั่นแหละค่ะ เหมือนย่าหนิงถ่ายให้ดูนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงก็เดินกลับมาคนเดียวนะคะ โอ้เดินเลาะป่านี่แหละ ไกลนะคะ ประมาณ800 เมตรนะคะ จากน้ำไปสวนยางนะคะ800 เมตร ก็ไม่ถือว่าไกลเท่าไหร่นะคะ วัดได้800 เมตรนะคะ เพราะว่าเราเอาสายยางนี้มาต่อน้ำ เสียงอะไรเนาะ มีเสียงสัญญาณที่โทรศัพท์ด้วยนะตรงนี้ บางครั้งก็ได้สัญญาณ บางครั้งก็ไม่ได้สัญญาณ เพราะว่ามันอยู่ บนภูเขานะคะ จุดนี้คงมีสัญญาณนะคะ สัญญาณเตือนบอกแล้วว่าจุดนี้มีสัญญาณ ต่อไปอีก บางจุดก็ไม่มีนะคะ โอ้ตัวนี้เป็น โอ้ นู่นผาน้อยเนาะ อ๋อ เราจะไปดูผาน้อยกันหรือเปล่าเนาะ ใช่เลย ตรงนั้นผาน้อย ที่ค่อยมาถ่ายให้ดูวันนั้น ถ้ำบิ้งผาน้อยโอ้ไม่ เดี๋ยวจะไปดูถ้ำไฮดีกว่า แต่ว่าวันนี้ธูปเสี่ยงเราหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาธูปเสี่ยงมาใหม่ จะไปขอที่ถ้ำไฮด้วยนะคะ ขอสักสองที่ ว่าที่ไหนที่จะให้เรา บางทีโชว์ตรงกันเป๊ะๆ โอ้โห ซื้อเลย อ๋อ สัญญาณดีมากเลยตรงนี้นะคะ ตอนนี้เดินกลับคนเดียว ตอนที่มานะคะ ก็มากับฝาชีนะคะ ดอนกลับคนเดียวนะคะ ฝาชีขึ้นไปบนเขาไปหาผักหวาน แต่ย่าไม่ขึ้นด้วยนะคะ มันไกลนะคะ มันไกลย่าเหนื่อย ย่าก็เลยเดินกลับคนเดียวนะคะ เลาะและไปแถวนี้แหละ นี่ ก็เลาะๆและๆไปแถวนี้แหละ กลางวันพอไปได้นะคะ ไปไหนไปไหนก็พอไปได้ แต่กลางคืนนะคะไม่ไหวเลยนะคะ กลัวความมืดค่ะ กลางคืนย่ามาไม่ได้นะคะ ไปไหนไม่ได้เลย กรีดยางก็ต้องมีเพื่อนนะคะ เพราะว่ากลัวความมืดนะคะ นี่ โอ้ ที่นี่ก็คือ ผาหิน บนหินบนเขา แถวนี้ทั้งนั้นแหละ ถึงไหนแล้วเนาะ โอ้โห ไลน์เข้าเยอะจังเลย เพราะว่ามีสัญญาณ ตอนที่ไลน์ไม่เข้ามันไม่มีสัญญาณ ตอนนี้มีสัญญาณแล้วไลน์เข้าติ้ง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 เลยเนาะ เราก็ตามสายยางน้ำมานะคะ ถึงไร่แล้วหรือยัง โอ้ ก็เร็วอยู่นะ ตอนไปช้ามาก ตอนมาเร็วอยู่ ถึงแล้วนะคะนี่ ถึงทางแล้ว เออ เร็วอยู่ นี่ เรามาถึงทางแล้ว โอ้โห นี่ ออกมาถึงทางแล้ว โอ้โห เราไปแล้วก็สมหวังนะคะ ได้สามตัวตรงๆกลับมาด้วยความภูมิใจ โอ้โห อ๋อ มาถึงทางแล้ว นี่คือทางนะคะ นี่ ทางที่เรามา ตรงข้างล่างนู้นไปก็คือสวนยางนะคะ นี่นะคะ อุ้ย พักตรงนี้ก่อนนะคะ พักตรงนี้ก่อน โอเคก่อนนะคะ ถึงแล้วทางนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ